สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaowเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู สาคูเปียกข้าวโพดมะพร้าวอ่อนค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เม็ดสาคูค่ะ เอาใส่กระชอนล้างน้ำเลยค่ะ จุ่มๆแกว่งๆแล้วสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ จากนั้นกวางจะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือดเลยนะคะ แล้วเอาเม็ดสาคูที่เราสะเด็ดน้ำไว้มาใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆให้ไม่ติดก้นเล็กน้อยนะคะ แล้วเอาใบเตยออกทิ้งค่ะ แล้วกวางจะต้มต่ออีกสิบนาทีนะคะ ระหว่างนี้กวางจะเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนมาหั่นชิ้นนะคะ ได้ประมาณนี้เลย และจะฝานข้าวโพดต้มไว้ด้วยค่ะ แกะให้แยกเป็นเม็ดๆด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอสาคูที่ต้มไว้ครบเวลานะคะ ได้แบบนี้กวางจะเอาไปเทผ่านกระชอนค่ะ ได้แบบนี้กวางจะเอาไปเทใส่กระทะเดิมนะคะ และตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ และใส่น้ำมะพร้าวลงไป คนๆให้น้ำมะพร้าวแห้งงวดลงนิดหน่อยนะคะ ได้แล้วกวางจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนๆให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ และจะใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ คนๆให้กระจายทั่วเลยนะคะ จากนั้นจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ คนๆให้เข้ากันเลย พอเดือดปุบๆแล้วนะคะ กวางจะปิดไฟและพักไว้เลยค่ะ มาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ โดยใช้น้ำกะทิ เกลือป่น แป้งข้าวเจ้า คนให้แป้งละลายเข้ากันเลยนะคะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้ว เอาขึ้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ แล้วคนตลอดเลยนะคะ พอกะทิเดือดขอบๆนะคะ ก็ใช้ได้ปิดไฟได้เลยค่ะ มาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ราดกะทิอีกหน่อยค่ะ น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ สาคูเปียกข้าวโพดมะพร้าวอ่อนที่กวางทำในวันนี้นะคะ รสชาติก็จะหอมหวานมันอร่อยมากเลยค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ช่อง YouTube ให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย